บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยภุมเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาคสกายิกานังเทวนังเอต ทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตา เยภุมเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ ยันนุนะมยัมปิเยนะภควา เตโนปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยะทาปินามะ พลวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเฉยยะเอวเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุ อัตตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ มหาสมโยวะปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอะคะตัมมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะ อปราชิตาสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิกเหตวาอิทริยานิ รักขันติปทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปณีคัง อิทธคีลังโหหัจจะ มะเมชาเต จะรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาจะทันสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเนข มิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทว กายังปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุญเยนะ ภิกขะเว ทัสสสุ โลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อตีตะมัฏฐานัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อะเหสุง เสยยะธาปิ มะยะหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระ มาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวัสสันติ เสยยะธาปิ มะยะหัง เอตระหิ อาจิกขิสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตยิสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถะสาธุกัง มะนะสิกะ โรถะภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติโขเต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สี โลกะมะนุ กัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตา คิริคัมภรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหวะรัตลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลา ภิญโญปัญจสเตนัตถวาวเนกปิลวัฏเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอตัมมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสารนัง เตสัมปาตุระหุ ญาณังอมนุสสานะทัสสนัง อัมเปเกสตะมัทธัง ขุง สหัสสังอนะสตาริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อัมเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสัพพาพุดาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะสักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เยโวหังกิตยิสมิคิราหิอนุบุพโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมา กปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง จะสหัสสาเหมาวตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อินเจเตโสละสะสะหัสสายักขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตตาปัจจสตายักขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชกาหิโก เวบุลสะนิเวสนังพินโยนังสหสหัสสังยักขานังปยิ รุปาสติกุมพิโรราชกาหิโกโสปคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาตถารัตโถสปสาสติ กันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุนตปิตัสสะภะหโว อิทินามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรินโลตัปปสาสติกุณธานังปฏิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภะหโวอิทินามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปัญจิมัจจทิสังราชาวิรุณปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตปิตัสสะภะหโวอิทินามา มหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตรัจจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตปิตัสสะภะหโว อิทินามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังททารัตโถทักขินีนาวิรุณหโกปัจจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมะ หาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมานาอัตถังสุวเนกปิลวัตเพ เตสังมายาวิโร ทัสทาสาอาคูวันจะนิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูสโตสหะ จันทโนกะมะเสโถจะกินุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโถโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันธัมโพนโรราชาสโนสโภ อาคูปัญจ สิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันธัมภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อัทาคูเนภาสานาคาเวสาลาสหตัญจกา กัมปรัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยา มุนา ตถะรัฏฐา จะ อาคู นาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปะคะ สมิติง วะนัง เยนาคะราเช สหสา หะรันติ ทิพาทิชา ปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเน วนะมัชฌะปตา จิตราสุปันนา อิติเตสะ นามัง อภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนะหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนา สารณมะกังสุพุทธัง ชิหาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโร วาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะ เวขสา เวปจิตติสุจิติจะปหาราโท นะมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนัง ราหุ พันธมุปาขมุง สมโยธานิภัทันเตภิกขุสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปนวีจะเตโชวายโยตถาขมง วารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามงภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาส สหลีจะอสมา จะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนังวสโวเสโถสโกปคาปรินทโททเสเตทัทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทัมมานา อภิกามงภิกุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชละมัคขิ สิขาริวะ อ ริทกาจะโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโน วารุณาสหธรรม ธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเรยะ รุจิราอาคูอาคูวาสวะ เนสิโนทเสเตทัทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสสา มานุสสุตตมา คินทาปทุสิกา อาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารักขามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหะ โอทะตะไคยหาปาโมคคาอาคูเว เทวาวิจักขณาสทามันตา หาระคชามิสกาจะยะสัสสิโน ทัฏฐยอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัลลกาจะยัส สิโน ลัมพิตกาลามเสฏฐาโสตินามา จะอาสวา นิมมารณร ติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ลัทเทถะ ลัทเถเตเทวนิกายาสพเพนานาตวันนิโนนามันวะ เยนะอาคันชุงเยจันเยสทิสาสหะ ป วุฒชาติมังคีลังโอระนิทมานวาสวัง ทักเขโมขะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติสัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปคาสมิติงวนัง สหัสสะพัมมโลกานังมหาพรหมพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสเตอิสราอาคูปัญจกวสวัตติโน เตสัญจะมัทธโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันไตสิทเทเทเวสพัมมะเกมระเสนาอภิกามิปัสสะกัลหะสะมันทิยัง เอถะคันนะหะทะปันทะถะราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจจิตตะโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กันนะหะเสนังอเปสยิ ปานินาตถะมาหัจจะสรังกันตวานะ เพระวัง เยธาปาวุสโกเมโทตถยโตส วิชุโกททาโสปัจจุทาวิติ สังกุตโตอส ยัง วเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวโกสารเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะ อัตตัมปมะกะรุง สุตวา พุทธัสสาสะระณัง วีตะราเคหิ ปักกามุง เนสังโลปัมปิ อิชฌยุง สัพเพ วิชิตะสังขามะ ภายาตีตายะสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการสะ สัมพันตรายนิวารณสมัทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัตถุตระสตมังคลานุภาเวนะ ฉัมพันนะรังสียานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุป ปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถาปารมิตานุภาเวนะ ลีละสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยะธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตระธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปันธิยานุภาเวนะ ชลพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะพลายานานุภาเวนะ สัมพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริ ตานุภาเวนะ รัตนัตยสารนานุภาเวนะ ตุยหังสัพพะโรคะโสกุปัททวะทุกขโมมะนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัมปาตุยหังสมิชฌันตุคีคา ยุตาตุยหังโหตุสตวัช ชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปัป พะตะวะนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธสุทธิภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสัทธัมมานุภาเวนะสัทธสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพสุทธิภวันตุเตนักขตะยักขภูตานังปปะกหานิวารณาปริจัสสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขตะยักขภูตานังปปะกหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขตะยักขภูตานังปปะกหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัฏฐเว บทที่ สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานะวาคะเมยยะ นัมปติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมมะหีนันตัง อัมปตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุมปังตัง วิทธามะนุพลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิญจะมาตัมปัง โก ชัญญา มะระณัง สุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อะโหรัต นะรัตตะ มะตังทิตัง ตังเว ภันเทกรัตโตติ สัตโต อจิคเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมมหิ ชรัง อนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมมหิ พยาธิง อนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธัมมัมมหิ มรณัง อนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะ กัมมหิ กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทา ภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเทอญ